ทำไมอ่ะ
สนุกดิ
ก็หาคนอื่นแกล้ง
เอ อต้องแกล้งคนอื่นบ้าง
เออ แอนต้องแกล้งคนอื่นแล้วก็สนุก
เอาเลย ลุยมันเลย
เขาแนะนำแอนเต้น
เจ๊ตอนแรกเจ๊ก็ไม่แกล้งใครพวกมันกัดเจ๊เจ๊ก็ต้องแกล้งมันเนี่ย
เอ อ
เออ
งานอย่าคิดมาก
มันเป็นเกมลูกมันเป็นเกม
มันไม่ได้เป็นเกมมันสนุก
เออมันเป็นเกมอันนี้มันเป็นเป็นเกมที่เขาบอกว่าจะต้องแกล้งกันแล้วเป็นบัดด็อก
เปลี่ยนบรรยากาศ
ไอ้เยอะ แม่เอ้ย
อะไร
ไอ้อ้วนนะ
พี่ที
โดนเต็มเลย
ไอ้บ้า โอ้ย
น้ำตาคอทำไม
ไม่กินนะ
ต้องฝากพิธีแล้วนะ
เจ๊จะเป็นไร
พิธีเท่านั้นที่เป็นความหวัง
เขาไม่คุยกับใครสักคนแล้ว อยู่กับตัวเองจบ ฉันนี้เสื้อเลอะอะ
เฮ้ย
จริงเนี่ย
เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือทำไม
เรียก
ไปคุณเฟียไปกันเถอะ
คุณครูสวัสดีค่ะมากอด
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
นะคะคุณครู
ไม่ไม่ไม่
กอดค่ะคุณครู
ไม่ไม่วันนี้บัดดองไม่ไม่กอด
นี่นี่ที่จริงจะไปตั้งนานแล้วนะแต่ยืนรอดูความบรรลัยของ
รอ
ยืนรอ
เด็กๆ
คุณนิว
ดู
อยู่
ตี้ค่ะ
แอน
รอ
คุณครู bye bye สวัสดีค่ะอุ้ย
บายบาย
คุณครูบ๊ายบายครับ
เขาไปแปรง
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้บ๊าย
สวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราเรียนอะไรนะคะเนี่ย
บาย
เรียนหน้าแดงเลย
เราเรียนเต้นใช่ไหมคะพี่แม็ก
เอาล็อกมากเกิน
ตลกไปทางนี้ ไปทางนี้สิ
เหนื่อยอ่ะ
จมูกมันทิ่มหน้าจังวะ
พี่พีหนูรักพี่พีนะคะ
พอแล้ว ลูกนี่เนี่ยตัวสกปรกเลยออกไปห่างๆ
รักหนูเหรอ
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
เออเจ๊ปะปะน่ารัก
เฮ้ยอย่าเล่นดิเดี๋ยว
ไม่ล้างจานได้ไหม
ของเขาหมด เดี๋ยวต้องระแวงตลอดเวลานะ
ไหนจานเราอะ
พี่ทีเป็นไร
กลายเป็นคนชอบกลายเป็นคน
ระแวงเหรอ
หน่อย
ชอบระแวงแล้วตอนนี้ เลือกกัน
น่าดู จีกว่า
เออ
มื้อนี้อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณอันดามันมากนะครับ
มีอันดามันด้วยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันอีกมื้อหนึ่งนะฮะ
อาหาร อาหารอร่อยมาก
สุดยอดครับ
แอน ไอที่หมอให้มานี่เราฉีดคอได้ป่าวะ ใครขี้วะ เฮ้ยได้กลิ่นแรงมากเลยนะใครขี้ไม่มีหรอ
ที่ช่วย
ไม่ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำหรอ มันเหม็นอะ
เตี้ยวดิ
ส้วมแตกปะวะแอน
นี่เหรอของป้าแม่
โอ้ยโดนเหมือนกัน เอามานี่เขาล้างให้
อ่ะล้างถ้วยก่อนเอ้ยล้าง
ไหน
คราบอาหารก่อน
ไอเนี่ยน่ากลัว จาม
อะไรลุงนิกไปไหนมา เดินเข้าออกห้องน้ำผู้ชาย
ไม่เข้าเขาขึ้นไปข้างบนมา
หืม
เขาขึ้นไปข้างบนมา มีความสุขมากเลย
แก่ไปเลย
ไปแล้วจ้า
ขโมยใครมา เอามาก่อนจริงๆเอามาก่อนขโมยไม่ได้สองอันนี้ ซีเรียสซีเรียส อืมพริกไทยแรงไป
ไม่ว่า
ทำร้ายยังไง พริกไทยอะนะ โดนเองจะรู้สึก
โรยเองนะช่วย
อืม เออ ไม่ไม่เก็บไว้ก่อนจริง จำเป็น
แต่หนูว่าอันนี้
เอาอะไร
กลั่นแกล้งทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนิวระวังตัวไว้
ไม่กลัว โทษนะคะทำไม
นิวล้างไม่หมดนี่ นิวอ่ะ
เอาออกก็จบละ
โอ้ไม่ไหวเลยนิวล้างล้างจานเป็นหมดเนี่ย
หวี เป็นสิ
อยู่บ้านล้างจานหมดเนี่ย
ล้างใหม่ไหม
หืม
ล้างใหม่ไหม
ไหวดิ
ล้างใหม่ไหม ให้ล้างใหม่เลยอะ
ไม่เป็นไร
เกรงใจก็เป็นเอ๊ะ ทำไมมันเยอะ
ไปไปล้างเสร็จไปได้ละไปได้ละไปได้ละ
แล้วนะ
เอ้ย อีนี่
เออ